ครับสวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับเป็นสวิงตักปลาพร้อมด้ามนะครับด้ามสแตนเลสอย่างดีเลยครับใช้กับงานทะเลได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ สวิงเราก็พับเก็บได้นะครับลูกค้าพกพาสะดวกครับตัวสาธิตตัวนี้จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซนติเมตรนะครับลูกค้าครับผลิตจากสายแร็กเก็ตนะครับสายที่เขาตีเทนนิสครับรับรองว่าเหนียวทนมากเลยครับลูกค้าแล้วก็ด้ามที่สาธิตนี่คือขนาดสามเมตรนะครับลูกค้าพกพาสะดวกครับน็อตขนาดแปดมิลลิเมตรครับลูกค้าวิธีประกอบก็ไม่ยากครับอ่าแค่เอาน็อตตัวนี้สวมเข้าไปตรงนี้นะครับลูกค้าแล้วเราก็ใช้มือหมุนเข้าไปอย่างนี้ครับหมุนเป็นเกลียวครับเกลียวแปดมิลลิเมตรครับลูกค้า เนี่ยครับเราก็จะยืดนะครับตอนที่ยังไม่ยืดมันก็จะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับเมตรหนึ่งครับพอเรายืดออกไปเราจะยืดแค่เมตรห้าสิบหรือสองเมตรก็ได้ครับลูกค้าในขนาดความยาวสามเมตรนี่นะครับเราก็จะล็อกครับมันจะเป็นเกลียวล็อกลักษณะนี้ครับยืดไม่สุดก็ได้ครับยืดแค่ไหนก็ได้ครับตากได้เหมือนกันครับลูกค้าครับเนี่ยครับเรายืดไปเราก็จะหมุนเกลียวล็อกเข้าหาตัวนะครับอ่าความยาวก็จะประมาณนี้เลยครับสามเมตรครับลูกค้าความสูงก็ได้อย่างนี้เลยครับนี่แหละครับขนาดสามเมตรกับ สวิงเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซนติเมตรนะครับลูกค้าครับใช้งานกันได้ยาวๆเลยครับลูกค้าครับราคาก็เราก็ขึ้นไว้ในวิดีโอนี้แล้วนะครับลูกค้าสนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับลูกค้าครับครับเรามาดูด้ามกันครับด้ามมีสี่ขนาดนะลูกค้าตัวนี้เมตรห้าสิบครับลูกค้าตอนหดก็จะประมาณนี้ตอนยืดก็ยืดได้ยาวครับแล้วก็สองเมตรสิบครับลูกค้าสองเมตรสิบก็จะประมาณนี้นะครับตอนหดครับอ่าแล้วตัวต่อมาก็สองเมตรห้าสิบครับลูกค้าสองเมตรห้าสิบก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีสามเมตรอีกนะครับลูกค้านะและตัวนี้ก็เส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนครับลูกค้าอ่าก็จะประมาณนี้ด้ามที่ใช้สาธิตจะเป็นสองเมตรห้าสิบนะครับลูกค้าแล้วก็หมุนเข้าเกลียวล็อกอย่างนี้ได้เลยครับง่ายครับลูกค้าพกพาสะดวกเลยครับลูกค้าครับ เนี่ยครับก็จะแน่นอย่างนี้ครับเวลาเราขันเสร็จแล้วนะครับลูกค้านะยืดจนสุดได้เลยครับเนี่ยครับเรายืดเราจะล็อกช่วงไหนก็ได้เหมือนกันครับลูกค้าอ่าจะยืดไม่สุดสองเมตรห้าสิบก็ได้แล้วแต่เราเลยแล้วแต่ความสะดวกสบายของเราเลยครับลูกค้าครับอ่าเนี่ยครับตอนยาวเสร็จแล้วก็จะใช้อย่างนี้ตักได้เลยครับลูกค้า
อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบห้าเซนนะครับด้ามนี้เราใช้ด้ามที่สองเมตรสิบครับลูกค้า เราก็หมุนเข้ามาเลยเนี่ยครับ มันเป็นหัวเกลียวอย่างนี้นะครับลูกค้า อ่าเราก็หมุนเข้าไปเลยครับหมุนเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้า มันจะเข้าอยู่อย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับ เราก็พกพาสะดวกครับเวลาเรายืดนะครับ เราก็หมุน ยืดออกมา แล้วก็หมุนล็อก อ่ายืดออกมาแล้วก็หมุนล็อก นี่ครับสามขนาดนะครับ อันนี้สามสิบห้าเซนนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ตัวนี้สี่สิบเซน ตัวนี้ห้าสิบเซนนะครับดูกับใบหน้าของผมครับ นี่ครับ
ครับมาดูความแข็งแรงกันครับเนี่ยครับใส่น้ำเต็มขวดนะครับลูกค้าใส่ได้ตั้งหลายขวดเลยครับดูครับความแข็งแรงครับเหนียวทนทานครับลูกค้าครับอ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้นะครับพร้อมชื่อที่อยู่หรือว่าทักแชท inbox มาได้เลยครับแอดมินคอยตอบอยู่ครับลูกค้าครับขอบคุณครับลูกค้าครับ